ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ สถานประกอบการโดยฟาริดา พรรณรงค์ สอนอยู่ที่แผนกแฟชั่นและเครื่องแต่งกายวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา
เข้ารับการฝึกประสบการณ์ที่บริษัทซาบีน่า ฟาร์อีสท์ จำกัด
สถานที่ตั้งถนนอรุณอมรินทร์เลขที่ 12 เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร Underwear หรือชุดชั้นในสำหรับหัวข้อในการนำเสนอ
แผนการฝึกประสบการณ์ รายงานการฝึกประสบการณ์ และข้อสรุปการนำมาปรับใช้กับการเรียนการสอน
โดยมีเป้าหมายในการฝึกในครั้งนี้ 1. การออกแบบชุดชั้นใน 2. การสร้าง pattern และการเกรดไซส์ 3. เทคนิคการตัดเย็บชุดชั้นใน 5. การ fitting 6. การทำ content marketing ผู้เชี่ยวชาญในการดูแลในครั้งนี้
มีผู้
1. คุณสุชดาเรืองสุนทรเวช 2. คุณสุภักดิ์บุรณเสถียรเป้าหมายหลักในการฝึกในตำแหน่ง R&D หรือวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุดชั้นใน
วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์
เป็นหัวใจหลักของบริษัท เพื่อพัฒนาและเติบโตอย่างยั่งยืนต้องมีการพัฒนาในการทำการวิจัย วิจัยด้านการออกแบบ ในการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ได้ออกแบบชุดชั้นในสำหรับผู้ทำศัลยกรรมหน้าโดยทำการศึกษาหาข้อมูลและออกแบบทางโปรแกรมคอมพิวเตอร์
อก
อาทิเช่นโปรแกรม CorelDRAW โปรแกรม Illustrator เป็นต้น หัวใจหลักของการออกแบบเราจะต้องเชื่อมโยงการทำผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องการจะสื่อ การสร้าง pattern การสร้าง pattern ก็ถือเป็นหัวใจหลักสำคัญในการขับเคลื่อนของบริษัทให้อยู่รอด เพราะ pattern เป็นจุดสำคัญเล็กๆ น้อยๆที่เรามองข้ามไม่ได้ จุดเส้นสายองศา สเปคส่วนต่างๆ ต้องสัมพันธ์กันหมด และมีการ fitting ที่ดี
รวมไปถึงเทคนิคในการตัดเย็บ
การตัดเย็บที่ดีส่งผลถึงโรงงานที่จะเย็บงานต่อจากเรา และกระบวนการต่างๆ ที่จะทำให้งานสำเร็จมาเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบ
กว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้นไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้องทำการตัดเย็บขึ้นตัวอย่างเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า
ดังนั้นบริษัทจึงต้องใช้วิศวกรรมการผลิตมาขับเคลื่อนในการผลิตชิ้นงาน เพื่อให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าและผู้บริโภคอย่างสมบูรณ์แบบ
อีกความสำคัญของ IE ก็คือการทำให้งานสำเร็จลุร่วงตามวัตถุประสงค์ โดยมีshipment จำกัด ถ้าทำเกินเวลาก็จะทำให้สูญเสียในเรื่องของค่าแรงต่างๆ ตามมา การนำมาปรับใช้กับการเรียนการสอน จากการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้เห็นได้ชัดว่าได้ประสบการณ์ต่างๆ มาสอนในรายวิชาต่างๆ ดังต่อไปนี้ การออกแบบและตัดเย็บชุดชั้นใน การทำ pattern ต้นแบบ คอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบ การออกแบบเสื้อผ้าเพื่อการค้า วัสดุในการตกแต่งเสื้อผ้า การตกแต่งซ่อมแซมเสื้อผ้า การออกแบบแฟชั่นและเครื่องแต่งกาย รวมไปถึงอีกหลาย ๆ แขนงในวิชาแฟชั่น สมรรถนะที่ได้เรียนรู้ การเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ต่าง ๆ ที่มีอยู่ให้มีมากขึ้น และนวัตกรรมต่าง
และยังสามารถนำมาปรับใช้กับกิจกรรมต่างๆ นอกเหนือจากการเรียนการสอน
อาทิเช่นการออกแบบชุดให้กับท่านทูต หรือการเป็นวิทยากรในสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงทักษะการแก้ไขชุดให้ท่านเลขาธิการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราจะต้องมีการทดสอบมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ ได้เข้ารับการฝึกอบรมผู้คุมสอบมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ ช่างตัดเย็บเสื้อผ้า และขอขอบคุณการนิเทศการฝึกประสบการณ์จากสสอ และทางสถานศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษา นครราชสีมา และต้องขอขอบคุณบริษัทซาบีน่าที่ให้การสนับสนุนและดูแลเป็นอย่างดีในการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ หวังว่าวิดีโอนี้จะให้ความรู้และประสบการณ์แก่ผู้รับชม เรียนดีมีความสุข สวัสดีค่ะ